ครับ สวัสดีครับ พบกับนะครับช่างทูนวินเทจอีกแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องนะครับซ่อมซื้อรื้อขายนะครับ by ช่างทูนนะครับ แล้วก็ช่างทูนวินเทจนะครับในช่องทาง TikTok นะครับอ่า อ่าเป็นไงกันบ้างครับผมช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าชุ่มฉ่ำนะครับ ฝนฟ้าตกแล้วนะครับ ก็อากาศเย็นสบายๆนะครับ ก็ อยู่กับผมนะครับ กับอากาศ อ่ากับบรรยากาศนะครับ สบายๆเลยนะครับ วันนี้อ่า ท่ามกลางนะครับ ธรรมชาตินะครับก็ อ่าก่อนจะเข้าสู่หน้างานเราก็ สบายๆกันก่อนนะครับ relax relax นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ อ่าต้องต้องจับกบกันนะครับช่วงนี้ <laughs> อ่านะครับ วันนี้หน้างานเราก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ กบต้องออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราตามไปเลยนะครับ ตามกันไปนะครับ ช่วยกันไปอ่าไปช่วยกันดูนะครับ วันนี้เรามีนะครับเคสนะครับ ก็เป็นกบนะครับ รุ่นนะครับ อ่าพันร้อยนะครับพันร้อยอ้าวพร้อมแล้วไปนะครับ พร้อมแล้วตามผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหน้างานกันเลย อ่าก็มาสู่หน้างานเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นกบนะครับ รุ่น พันร้อยนะครับ อาการที่ ลูกค้าบอกมานะครับก็คืออ่าไม่ติดนะครับ ไม่ติดอ่าเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ หรือว่าอ่าเอามิเตอร์เช็คก่อนก็ได้นะครับ เช็คไฟผ่านนะครับ อ่าลองเอามิเตอร์นะครับ เช็คไฟผ่านแล้วเงียบกริบเลยนะครับ เงียบกริบนะครับ เข็มมิเตอร์ไม่กระดิกเลยนะครับ ก็ อ่านะครับ เราก็ ต้องไล่กันจากต้นทางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับ อ่าของที่มีทุ่นนะครับ เราก็ต้องถอดถ่านก่อนนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นรุ่นนะครับพันพันร้อยนะครับพันร้อยนะครับ โอ้นะครับดูจากสภาพถ่านนะครับ เอียงนะครับ เอียงแบบนี้นะครับ อ่าสันนิษฐานนะครับ ผมสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ น่าจะเกิดจากนะครับ หัวคอมนะครับ หัวคอม สึกหรือเอียงมากนะครับทำให้ถ่านไม่ถึงก็เลยไม่ติดนะครับอ่ะสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวเรา ตามกันไปนะครับ ตามกันไปนะครับ ค่อยๆรื้อนะครับ ก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ แกะดูนะครับแกะดับต่อไปนะครับ
อ่าลำดับ
ก็เป็นการนะครับเอาอ่าสายพานออกก่อนนะครับ สายพานนะครับ เพื่อเราจะแกะทุ่นดูนะครับ แกะทุ่นดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอ่าไปไล่ดูอีกทีนะครับ ว่าฟินคอยนะครับ ขาดหรือเปล่า อ่ามีแตกมามั่งแล้วนะครับมีแตกมามั่งแล้วนะครับก็ อ่าลูกค้าแตกมานะครับเราก็ ต้องอ่าเวลารื้อหรือว่า ทำการแกะนี่นะครับก็ต้อง อ่าใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าพลาสติกเขานะครับ กรอบนะครับกรอบ อ่าเราก็เอาสายพานออกมาแล้วนะครับสายพานนะครับ อ่าต่อไปก็แกะน็อตเลยนะครับน็อต น็อตน็อตฝานะครับอ่า ฝานะครับอ่าต้องเอาอ่า อ่า อ๋อ อ่าแกะฝาออกได้เลยนะครับแล้วก็ดึงทุ่นออกไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องถอดมอเล่นะครับไม่ต้องถอดมอเล่ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า แกะออกมาแล้วนะครับทุ่นจะ เป็นที่เหมือนที่เราสันนิษฐานไว้หรือเปล่านะครับ อ่าก็ทำการแกะน็อตในส่วนฝาช่วงนี้นะครับแล้วก็มอเล่เราไม่ต้องแกะนะครับก็ อ่าก็ต้องค่อยๆตอกค่อยๆตีด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นอลูมิเนียมนะครับเราเตะไปตอกหรือว่าไปตีแรงเดี๋ยวก็แตกนะครับ อ่าพอได้ พอได้มีพื้นที่นะครับหรือว่าช่องว่างนะครับเราก็ เอาไขควงนะครับ งัดได้เลยนะครับค่อยๆนะครับไล่ๆงัดมารอบๆก่อนนะครับ อ่าได้ออกมาแล้วนะครับนี่ ได้มาแล้วนะครับอ่าดูที่หัวคอมนะครับ เอาหัวคอมมาดูใกล้ๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูหัวคอมก่อนนะครับว่า ทำไมกินถ่านเอียงถึงขนาดนั้นเลยนะครับ อ่าสันนิษฐานว่านะครับถ่านหมดนะครับถ่านหมดนะครับนี่อ่า แต่ก็ไม่น่าจะกินถ่านเอียงถึงขนาดนี้นะ เนาะ เอ เช็คให้ดีนะครับเช็คให้ดี กินถ่านเป็นรูปร่างเอียงแบบนี้เลย มีมีรอยเบียดไหมอ่ามีรอยเบียดไหม มีรอยเบียดที่ฟินคอยหรือเปล่านะครับที่ฟินคอยมีรอยเบียดที่ทุ่นมองแล้วไม่มีเลยนะครับไม่มีรอยเสียดสีนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่าแบบนี้เดี๋ยวลองไปหาถ่านมาใส่กันก่อนดีกว่าเนาะ เผื่อฟุกนะครับนี่นะครับจบงานไวเลยนะครับ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราล้างหัวคอมกันด้วยนะครับเนาะเพราะว่าหัวคอมรู้สึกว่าจะเป็นรอยมากนะครับเนาะ อ่าเหมือนเจอนะครับเขาไปเจอ อ่าเนี่ยไปไปเจอนะครับเอออ่า ไอ้เส้นทองแดงข้างในนี่นะครับมามาเสียดสีนะครับ ทำให้หัวคอมนะครับเขาเป็นรอยเยอะนะครับเดี๋ยวเราล้างหัวคอมกันเถอะ ล้างหัวคอมกันอีกทีนะครับเนาะอ่าก็เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ละเอียดละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับนะ อ่าสวยแล้วนะครับนี่ก็ อ่าหายเป็นเส้นแล้วนะครับก็ ใช้กระดาษทรายนะครับอ่าเบอร์ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์นะครับเบอร์เบอร์สามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยกว่าเนี่ยได้หมดนะครับ เราก็เอาคัตเตอร์นะครับเซาะร่องนะครับอ่า เพื่อเอาเศษขี้ถ่านหรือว่าที่เราปั่นเมื่อกี้นะครับอาจจะไปไปคาอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ อ่าข้ามใส่กันนะครับช็อตนะครับ
ลูกปืนแตก
อ่าเสร็จแล้วนะครับปิ้งเลยปิ้งเลยนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวเราไปลองใส่กันนะครับ หมุนให้คล่องนะครับแล้วก็เช็คไฟผ่านอีกครั้งนะครับอ่ามิเตอร์มานะครับมิเตอร์นะครับ กดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ แตะที่ปลั๊กนะครับแล้วก็กดสวิตช์ อ่ายังนะครับยังอ่ายังนะครับยัง อ่านะครับไม่มีไฟผ่านนะครับไม่มีไฟผ่านนะ ตอนนี้ต้องไปไล่ที่ต้นทางดูนะครับต้นทางนะครับก็คืออ่าสวิตช์นะครับแล้วก็สายไฟนะครับอ่านะครับ
ถ่านไม่ถึง
ก็มาเริ่มต้นจากต้นทางนะครับ ก็คือสายไฟนะครับ เราก็ดูนะครับ อ่าส้มนะครับ ส้มนะครับ ก็แตะที่ส้มนะครับ แล้วก็ แตะที่ขาปลั๊กนะครับ แล้วก็มาดูมิเตอร์นะครับอ่ามิเตอร์ขึ้นนะครับ อ่าส้มนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ฟ้านะครับ สีฟ้าอ่าฟ้านะครับ แตะที่ปลั๊กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มิเตอร์ขึ้นนะครับอ่าจิ้มไว้ก่อน จิ้มคาไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ ฟ้านะครับ ฟ้า สีฟ้านะครับอ่า ฟ้านะครับ นี่อ่า อ่าสายไฟไม่ขาดนะครับ แบบนี้นะครับ สายไฟไม่ขาด อ่าตอนนี้ก็ เราไปดูที่สวิตช์นะครับอ่ากดล็อกไว้ก็ได้นะครับ ห้องนี้นะครับต่อกันนะครับ มิเตอร์ต้องขึ้นเลยนะครับ อ่ามิเตอร์ขึ้นนะครับ อีกห้องหนึ่งข้ามนะครับ ข้ามนะครับ อ่าลองปลดล็อกครับ ปลดล็อก ปลดล็อกสวิตช์นะครับ ปลดล็อก อ่า อ่านะครับ สวิตช์ก็ใช้ได้นะครับเอาละครับ งานนี้นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูตรงฐานอีกทีนะครับ ว่าอ่าที่รังถ่านอาจมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ครับเมื่อกี้ปลายสายอาจจะอ่าเป็นขี้เกลือก็ได้นะครับ อ้าวนี่นะครับ นี่มิเตอร์มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟผ่านแล้วนะครับ นี่อ่า แสดงว่าติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ เมื่อกี้อาจจะอ่า ปลั๊กอาจจะเป็นขี้เกลือนะครับ ก็ตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับ ตรวจเช็คให้ดีอ่า เดี๋ยวเสียเวลานะครับแม่จะมีเวลาไปเที่ยวทะเลท่าหน่อยก่อน อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ ลองใหม่ test นะครับ test ทุ่นใหม่อ่าลองเลยนะครับ test อ้าวอย่างนี้ก็มีเวลาเหลือไปเที่ยวทะเลแล้วนะครับ <laughs> อ่ะติดแล้วติดแล้ว โอ้ยเนาะหลงทางอีก อ่าเดี๋ยวลองใส่พาใส่สายพานดูนะครับ จะมีดราม่าชุดหน้าหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะครับ ลองดู ขอร้องละอย่านะ อย่ามีดราม่าชุดหน้านะ ขอร้องเวลาเหลือจะได้ไปเที่ยวทะเล อ่าสำหรับสายพานนะครับเราก็ค่อยๆใส่ทีละร่องก็ได้นะครับแล้วก็หมุนหม้อเล่นะครับ อ่าหมุนหม้อเล่เข้าไปนะครับนี่อ่าค่อยๆนะครับไล่ไปทีละร่องนะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆหมุนหม้อเล่นะครับนี่ อ่าระมัดระวังด้วยนะครับระวังหนีบมือนะครับ ใส่สายพานใส่สายพานแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองกันอีกทีนะครับอ้าวลองเลยนะครับ เอาปลั๊กออกก่อนนะครับ สงสัยไม่ได้ไปแล้วครับทะเล เสียงแบบนี้นะครับอ่าถ้าเสียงแบบนี้ยังเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องอ่ารื้อนะครับชุดนี้อีกแล้วนะครับผมไม่ได้ไปแล้วนะครับทะเล <laughs> อ่าต้องอ่าถอดสายพานออกนะครับแล้วก็เรามาตรวจเช็คชุดนี้กันนะครับอ่าถ้าเสียงแบบนี้อย่าฝืนใช้นะครับถ้าฝืนใช้ นะครับถ้าเราฝืนใช้อ่าตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้แตกนะครับคืออาการฮิตเขาเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ ถ้าตรงนี้แตกนะครับต้องบอกว่า ลิกงลิเกนะครับหนังกลางปงกลางแปลงอะไรก็ไม่ได้ดูเลยนะครับจบเลยนะครับถ้าตรงนี้แตกนะครับสำหรับกบนะครับเดี๋ยวเรา อ่าต้องบอกว่าต้องถอดชุดเพลานี่มาเช็คเช็คกันนะครับว่าสาเหตุที่เขาดังแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะครับ อ่าไปนะครับเดี๋ยวเราไปรื้อชุดนี้กันอีกทีนะครับ อ่านะครับก็ อ่าหลังจากที่เราเอาสลักออกนะครับแล้วก็ อ่าตีตีนะครับใช้ไม้นะครับตีนะครับอย่าเราอย่าไปใช้เหล็กนะครับก็เราก็ใช้ไม้นะครับ ถ้าเราไปใช้ค้อนเหล็กนะครับตีแล้วเดี๋ยวไปโดนแถวนี้นะครับแถวนี้ซุดนะครับเวลาเอาไปใช้งานมีปัญหานะครับวิ่งสายกระพือ อ่าก็ นี่นะครับปัญหานะครับลูกปืนเม็ดนี้นะครับ อ่าแล้วดูอันนี้ด้วยนะครับอ่าลองหมุนอันนี้ด้วยครับหมุนหมุนดิหมุน อ่าอ่าลูกปืนตัวนี้ด้วยนะครับลูกปืนนะครับแตกตายนะครับ คาอยู่ข้างในนะครับ อ่านะครับอ่าแบบนี้เราต้องถอดหม้อเล่ออกก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเอาหม้อเล่ออกก่อนนะครับเนาะ อ่าเราก็ถอดมอเล่นะครับอ่าถอดมอเล่แบบไหนนะครับมาดูด้วยนะครับ อ่าดูนะครับมอเล่นะครับถ้าเรามีปากกาก็เอาปากกาจับนะครับแล้วก็ เขาจะมีบ่าอยู่นะครับก็อ่า อ่าเกี่ยวซ้ายหรือเกี่ยวขวานะครับ เกี่ยวซ้ายหรือเกี่ยวขวานะครับดูด้วยนะครับ
เกี่ยวซ้าย
ก็ อ่าโมเล่นะครับตัวแกนเพลานะครับก็
เกี่ยวซ้ายเกี่ยวซ้าย
อ่านะครับเป็นนะครับ
เข้าเป็นออกออกเป็นเข้า
อ่านะครับเป็นเข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะครับเกี่ยวซ้ายนะครับเกี่ยวซ้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนไม่เคยถอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถอดผิดนะครับเกลียวเสียนะครับก็ตามนี้นะครับตามนี้นะครับในส่วนของอ่าเพลาจับใบนะครับ เกลียวซ้ายนะครับ มอเล่นะครับ อ่าเราก็ไปต่อเลยนะครับ อ่านะครับนี่นะครับลูกปืนแตกนะครับ ข้างในนี้เศษอะไรเต็มเลยนะครับก็นะครับน่าจะเป็นขี้ไม้นะครับ
ขี้เหล็กลูกปืน
อ่าเศษขี้ไม้นะครับทำเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความชื้นนะครับเข้าไปใน อ่าระบบแบริ่งนะครับก็ทำให้นะครับลูกปืนแตกนะครับ อ่าสำหรับกบนะครับก็วิธีบำรุงรักษานะครับก็หยอดน้ำมันในส่วนตรงนี้นะครับ บ่อยหน่อยนะครับแล้วก็เป่าลมนะครับเพื่อเอาเศษอ่าขี้เลื่อยนะครับ ที่เข้าไปคาอยู่ในลูกปืนนะครับก็อายุการใช้งานเขาก็จะได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดเสียงดังแบบ ที่เราเทสกันเมื่อกี้นะครับก็หยุดใช้งานเลยนะครับ นะครับ ก็หลักใหญ่ใจความเขานะครับถ้าส่วนนี้แตกก็ต้องบอกว่าทุกอย่างคือจบนะครับนี่ นะครับจะเราต้องเสียตังค์ซื้ออีกนะครับบางรุ่นราคาสูงเหลือเกินนะครับกับกบนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เขาอยู่กับเรานานๆก็บำรุงรักษานะครับจุดอ่อนเขาก็แถวนี้นะครับแถวนี้ จุดอ่อนเขานะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนเวลาเราตั้งใบนะครับนี่ถ้าใบมีปัญหานะครับอ่า เบี้ยวเอียงนี่นะครับก็ซื้อใหม่ดีกว่านะครับเนาะ จะได้ไม่บานปลายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเราเอาไปใส่นะครับก็เกิดอาการกระพือนะครับ ใบกิน แรงเหวี่ยงไม่เท่ากันนะครับก็เกิดอาการสั่นกระพือก็จะทำให้ ระบบเบ้าเสียหายไปด้วยนะครับ อ่ะก็ฝากด้วยนะครับวิธีอ่าบำรุงรักษานะครับเขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปว่าในส่วนของเราเลยนะครับก็ลูกปืน รู้สึกว่าเดี๋ยวเบอร์อะไรนะครับยังหากันไม่เจอนะครับเดี๋ยวเรา แกะมาแล้วก็ เทียบเทียบดูนะครับ อ่าสำหรับที่ดูลูกปืนนะครับก็ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับถ้าไม่มีนะครับก็ ปรึกษาได้นะครับสำหรับที่ดูลูกปืนนะครับสอบถามได้เลยนะครับ จะรับเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับก็ สอบถามที่ผมเลยนะครับ อ่าในส่วนของลูกปืนเม็ดนี้นะครับเราจะเอาออกนะครับก็ตีแกนออกมาได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเอาแกนออกนะครับ เขามีกิฟนะครับเราก็เอากิฟออกก่อนนะครับอ่าอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เก็บภาพไม่ทันนะครับเนาะ อ่านะครับก็เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่ทันนะครับก็ อ่าแบบนี้นะครับเอากิฟออกก่อนนะครับแล้วก็ ตีบูทนะครับหรือว่าสลักตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนลูกปืนเม็ดนี้กันนะครับ ปั่นปั่นหน่อยครับอ่าลูกปืนแตกนะครับนี่ นะครับเบอร์ หกศูนย์แปดนะครับอ่าดูเบอร์นะครับเบอร์ชัดๆข้างหน้าครับข้างหน้าตรงซีลยางนะ อ่าหกศูนย์แปดนะครับอ่านะครับก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนเม็ดนี้ด้วยนะครับ อ่าไปกันต่อนะครับไปกันต่อ ก็ใส่ลูกปืนกลับลงไปแล้วนะครับเราก็ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆตอกนะครับอ่า อ่าดูก่อนนะครับดูระยะก่อน อ่าเสียงยันแล้วนะครับเสียงเขายันแล้ว อ่าก็ใส่อ่าร้อยสลักอ่าร้อยสลักไว้เลยนะครับร้อยสลักไปเลยนะครับถ้าเกิดว่ารูเขาได้กันนะครับ รูได้พอดีแล้วเราก็ร้อยสลักเลย ก็หาเหล็กส่องก็ได้นะครับเหล็กอ่าเหล็กส่องนะครับ หรือว่าหัวน็อตก็ได้นะครับอ่า ก็ใส่เลยนะครับก็ อ่าต่อไปก็เป็นการอ่า ขั้นตอนการใส่เพลา ใส่เพลา
อยากต่อให้แน่น แค่สุด
ก็นะครับเราก็ใส่โมเล่กลับแล้วก็กลับไปกลับไปอีกครั้งนะครับก็ อ่าต้องบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วอ่านะครับ อ่าลองใช้มือหมุนดูนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวประกอบประกอบให้เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะไปเทสนะครับแล้วก็ อ่าลองใส่ไม้กันเลยนะครับก็ ต้องบอกว่าลองลองได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าใบเขาเก่ามากนะครับใบใบไม่คมนะครับ เอาแค่เทสเทสนะครับก็จะส่งงานแล้วนะครับ ก็สำหรับกบนี่นะครับก็จะมีนะครับอยู่สองรุ่นนะครับคือรุ่น หนึ่งพันหกร้อย กับรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เขาก็จะเป็น ตัวพลาสติกนะครับ อ่า มีสองรุ่นนะครับ เราก็ดูด้วยนะครับว่า เราใช้รุ่นไหนอยู่นะครับอาการเสียแบบไหนนะครับก็ ขาดอะไรนะครับชิ้นส่วนไหนนะครับ แตกหักนะครับหรือว่าเสียหายนะครับ หาอะไรไม่ได้นะครับก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับหรือหรือว่าทางช่องทาง YouTube ก็ คอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับ จัดหาให้นะครับจัดหาให้นะครับ ในส่วนของอะไหล่นะครับที่แตกนะครับ ใหม่ไม่มีนะครับเราก็จะหามือสองให้นะครับถ้ามีเราก็จะแบ่งปันกันไปนะครับ ถ้ามือสองหาไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็จะพยายาม หาของใหม่ให้นะครับก็จะสอบถามให้นะครับ กับทางด้านร้านอะไหล่นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราไปเทสกันเลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ช่างเราว่าใส่ตัวบัง อ่าสายพาน แต่ก็ต้องบอกว่ามีตัวนี้แตกแตกนิดนึงด้วยนะครับแตกแตก ตรงนี้นะครับแตกนะครับก็เขาเป็นพลาสติกนะครับพอได้อายุได้เวลาเขาก็จะ มีอาการกรอบนะครับ ลองลองเทสเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเราประกอบทุกอย่างลงไปแล้ว อ่านิ่มเลยนะครับนิ่มเลยอ่าก็เทสเลยนะครับตรงนี้แหละนะครับมาลองเราเตอร์ลองกบก็ต้องมานี่เลยนะครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิธีนะครับตรวจเช็คซ่อมนะครับกบนะครับรุ่น พันร้อยนะครับหลักใหญ่ใจความเขาก็ตรงบริเวณอ่าทางด้านแกนเพลานะครับที่เราทำกันมานะครับตามคลิปข้างต้นนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่แล้วเขามีอาการเสียงดังนะครับก็หยุดใช้ก่อนนะครับ อ่าหรือว่าวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือนะครับอ่าการทำความสะอาดเขานะครับก็เป่าลมนะครับแล้วก็หาน้ำมันจักรก็ได้นะครับหยอดเข้าไปที่บริเวณลูกปืนนะครับเขาอายุการใช้งานก็จะได้นานยิ่งขึ้นนะครับเนาะ อ่านะครับก็ ต้องบอกว่าเราก็มีเวลาเหลือแล้วนะครับมีเวลาเหลือไปเที่ยวทะเลนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันตรงนี้นะครับก่อนจากกันนะครับพาไปเที่ยวทะเลแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราไปเที่ยวทะเลกันแป๊บหนึ่งนะครับก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับก็กับบรรยากาศทะเลนะครับเพราะว่าอ่าส่วนที่ตัวที่ผมอยู่เนี่ยเป็นจังหวัดระยองนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆว่างนะครับช่วงนี้นะครับก็เขาเริ่มผ่อนปลนมาตรการแล้วเราก็ อ่ะต้องบอกว่า ชาร์จแบตกันบ้างนะครับเนาะโอ้โหอยู่บ้านนานก็ไม่ไหวนะครับเนาะ ก็ออกไปนะครับ ออกออกไปอ่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ อ่าไปตามสถานที่สวยๆนะครับแล้วก็แชร์รูปมาแบ่งปันกันด้วยนะครับแล้ว อ่าคลิปหน้าเราจะไปซ่อมอะไรกันอีกก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างบ้านๆอย่างผมด้วยนะครับ อ่าและก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ไว้เลยนะครับ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดคลิปคลิปหน้านะครับ แล้วเราจะไปซ่อมอะไรกันอีกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ